โรคพิษสุนัขบ้า เป็นโรคติดเชื้อที่มีสาเหตุมาจากเรบีไวรัส ซึ่งในประเทศไทยพบมากที่สุดในสุนัข รองลงมาคือแมว เชื้อไวรัสชนิดนี้สามารถติดต่อสู่คนได้โดยการถูกสัตว์ที่เป็นโรค กัด หากเชื้อเข้าสู่สมอง และเพิ่มจำนวนขึ้นอีก ผู้ป่วยจะมีอาการคลุ้มคลั่ง ดุร้าย กระวนกระวาย และหากเชื้อเข้าสู่ไขสันหลังแล้ว จะมีการเพิ่มจำนวน จะทำให้สมองและไขสันหลังทำงานผิดปกติ ผู้ป่วยจะมีอาการเป็นอัมพาตและเสียชีวิตในที่สุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันณัฐนันท์คงทน
และกับผมอัครเดชรัตนวิไลพบกับเราสองคนได้ในรายการ Region 9 News
Region 9 News
วันนี้นะครับบรรยากาศของสำนักงานปศุสัตว์เขต 9 เต็มไปด้วยน้องหมาน้องแมวนะครับ ไม่ทราบว่ามีงานอะไรเหรอครับพี่ปลา
แน่นอนค่ะเรามาถึงปศุสัตว์นะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าสู่บรรยากาศโครงการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่เขต 9 สำหรับปี 2559 ค่ะ แน่นอนค่ะ เรามาที่นี่เราจะขาดคนสำคัญของเราซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ของงานนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ เราไปพบท่านกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
เรามาพบกับท่านปศุสัตว์เขต 9 ท่านวิริยะแก้วทองนะคะ เพื่อทราบถึงที่มาที่ไปและโครงการนี้ของโครงการนี้นะคะ
เอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็มีนโยบายเกี่ยวกับรับคืนความสุขให้กับประชาชนในชาตินะครับ แล้วก็ให้ทางหน่วยงานและภาคเอกชนเนี้ยจัดกิจกรรมต่างๆ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองนะครับ โดยท่านพลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะนะครับ ก็ได้ทำกิจกรรมขึ้นมา3กิจกรรมด้วยกัน ซึ่งในส่วนของกิจกรรมในส่วนของทางกรมปศุสัตว์เนี้ยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันโรคแล้วก็การฉีดวัคซีนในการที่จะทำให้สัตว์ที่ติดโรคสู่คนเนี้ยได้หมดไป แล้วก็ในส่วนของเรื่องการทำหมัน ในส่วนของจังหวัดสงขลาเองนะครับ โดยสำนักงานปศุสัตว์เขต 9 ร่วมกับทางปศุสัตว์จังหวัด สงขลา แล้วก็หน่วยราชการต่างๆ ที่มาร่วมงานกันวันได้จัดกิจกรรมโครงการรณรงค์ป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าในจังหวัดสงขลานะครับ ในส่วนนี้เองซึ่งเป้าหมายของโครงการเนี่ยในการที่จะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ เป้าหมาย 1,000 ตัวนะครับ แล้วก็มีการทำหมัน ในสัตว์นี่สัตว์เลี้ยงเนี่ย200 ตัว แล้วก็มีการฉีดยาคุม 100 ตัวนะครับ ที่มาที่ไปในส่วนนี้ทำไมเราต้องทำกิจกรรมนี้ขึ้นมา จึงเนื่องจากว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเป็นโรคซึ่งสามารถที่จะติดคนได้และเป็นอันตราย แล้วก็ภาครัฐเองเนี่ยได้ใช้ทุ่มเงินไปหลายร้อยล้านบาทในการที่จะต้องการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดจากประเทศไทย แล้วก็พร้อมกันทั่วโลกในปี 2563 นะครับ
ขอทราบเรื่องกระแสตอบรับของโครงการนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับที่ผ่านมา นะครับมาทำหมันเนี่ยได้มี การจองล่วงหน้าก่อนว่าเพราะว่าเรามีโควต้าคือจำกัดนิดนึงเพราะว่า200ตัวทำหมัน วันแรกก็เกือบเต็มนะฮะ100กว่ารายนะครับแล้วก็วันที่2ก็หมดไปแล้วนะครับ200ตัวนะครับก็ไม่เป็นไรครับในเรื่องทำหมันนี้เราเปิดกว้างก่อนแต่ว่าในโอกาสต่อไปก็คงจะต้องเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นขอฝากนิดนึงนะครับเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเป็นประเด็นอันหนึ่งซึ่งประชาชนเนี่ยที่เลี้ยงสุนัขนะครับได้มาการได้นำสุนัขมาฉีดวัคซีนรวมทั้งแมวและสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับมาฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคพิษสุนัขบ้าขึ้นมาประเด็นสำคัญณปัจจุบันนี้ประเทศไทยเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยยังไม่ถึงครบ 80% นะครับก็ทำให้เกิดมีโรคพิษสุนัขบ้าขึ้นมาอยู่แล้วก็บางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจในเรื่องการเลี้ยงสุนัขให้ถูกวิธีไม่นำสุนัขไปฉีดวัคซีนปล่อยปละละเลยกลายเป็นสุนัขจรจัดออกไปนะครับบางท่านก็ไปฝากวัดไว้ไม่ใช่ฝากหรอกทิ้งไว้ในวัดพระก็เป็นภาระของวัดนะครับพระอีกลำบากนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับเลี้ยงสุนัขรักสุนัขให้นำสุนัขมาฉีดวัคซีนนะครับป้องกันโรคมาหาหมอนะครับอันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือทั้งภาครัฐภาคทางประชาชนด้วยในการที่จะ กำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปในปี 63
การประชาสัมพันธ์กิจกรรม สร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดสงขลาได้รับการตอบรับจากประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ยอดจำนวนสัตว์ที่มารับลงทะเบียน 200 ฉีดวัคซีนก็ 300 ตัวนะครับ ก็ได้รับความตอบรับจากพี่น้องในพื้นที่เป็นอย่างดี
ก็ต้องขอบคุณกับโครงการนี้นะฮะที่ทำให้น้องๆเนี่ย ได้มีการทำหมันแล้วเพื่อ พวกน้องๆแต่แถวบ้านๆเนี่ยจะได้แบบหยุดการในนั้นนะครับผมต้องขอบคุณพวกพี่ๆครับผม
ก็ขอบคุณสำนักงานปศุสัตว์เขต9นะคะ ที่ช่วยทำหมันหมาแมวฟรี เพื่อจะได้ลดโอกาสที่จะมีหมาแมวจรไร้บ้านนะคะ ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ